ยัง ก็จะป้นจะของเฮาตี
ใช่
สบายดี
ใส่
เออเวลาจังต้ม นาไปเห็นยังเงือมุนแท้นะ
หมอน้ำมันก็ได้เลยเนาะ
เอาเรื่องบอกกระดาษผมบ่เอา
มาก่อน ก่อน
เบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งปลาลุงก่อนสปาตีปลาลุงก่อน
เฮ้ยเอาหนามันหันมาดีๆเลย
โอ้โห
แกะมาแม่แกะให้มา
เออให้แม่แกะให้ ไปเห็นทั้งมานานนะ
หนาคือมองเท่น้อย เออมาแม่แกะให้ หนาคือมองเถอะลูก โทรศัพท์กู ตก อาหารเที่ยง
ยาสุกกลายมันบ่เจ
พ่อบอก
เลือดไปตัวเลย กันจำนะพอตัวกระตุกอบเอาอีก
จะว่าบ่พ่อเดี๋ยวเนาะ พ่อบอกว่าทีนี้
พอเลย พอเลยอบเอาก่อน
ตกอบเอาค่ะ
มันสิบ่สุก
ดูโอ้ชิชิชิเบิ่งกันแน่
บ่มีอบแล้วตัวโหย
โอ้
อบเปิด
ใส่ถ้วยดีๆนี่กูว่าจาน
เอากะยาเอาหมอมาปิดเอาโลด
โอ้ ใส่ถ้วยแล้วจานไปละกินล้างเพิ่งมันเด้อหามเสหามชาย
เอาไปสิ บ่เลยใช้อันนี้ก็ใช้เอาอบเอาเลยก็บ่ได้กันแล้ว
ไปเอาถ้วยมันใส่มันกินทันทีฮะเนี่ย หมอเอาสียังคือเป็นอันนี้ไหม
สีเหลือง มาก่อนนี้เอาคือพอ
เอาเพชรลง
เฮ็ดเลยเฮ็ด
เฮ็ดมันบ่งาม ไปอบเมียนมันบ่สุกเด้อค่ะ ดอกกระหล่ำ พัดแมลง งามเลย
ก่อนลูก มันยังบ่ได้อายขึ้นจังพุ่นนะ บ่เฮ็ดให้ลูกเว้ย
ให้มันสุกก็ลูกนะน้ำยังบ่ได้เดือดนะ เฮ็ดหยังคือเบิดฤทธิ์นะ อุ้ย มองไปหยัง <laughs> จุ่มพอ
เออให้มันสุกก็ลูก
คู่จะขี้ ยกบ่ได้
กินนะแม่ก่อนกันเลย นี่นะไอ้โน่ขึ้นมานั่งกินอยู่เทิง นั่นเจ้าก็วางเมียนอยู่สั่นเทิง ขึ้นมาเทิง
อืม
ไป
ใช่กินล้างใช่เหรอ
กินยังก็กินเลย ลงมาบ่กระตุกหน้า ห่อนเด้อคนความเด้อ มันเผ็ดเด้อลูกห้องเพาะนะลูก เผ็ดนะ
อ้าว พ่อป่ะนี่ กินป่ะนี่
ไม่เห็น
หน้าคือดำแท้ กินแล้วเราไปอาบน้ำเด้อ
ถ้าอาบน้ำบ่มัน
มาเด้อพี่น้องมื้อนี้ กินอาหารญี่ปุ่นเป็นคนญี่ปุ่น1วัน1ชั่วโมง
เอาเข้าไอ้หนู
แซ่บขนาดเลย สิกินเยอะน้องสละ
อืม
ถ้ากินพือ
อืม
อ๋อตก
พอเอ้ยสูง
เออเด้อ
บ่เห็นห้องอ้ายนะลูกห้องเด้ห้องบักหลานะห้องอ้ายมันเพชร
นี่ของหลานี่ของหลานี่ของอ้ายเพชร
โอ้ย
ของอ้ายเพชร
อืม
กิน กินลูกกินลูก
หยำเด้อลูกเด้อหยำเด้อ มันเหาะในห้องเพาะตีนนะออกแน่ เดี๋ยวมันลวกตีนมันละ ยันไข่บักหน่อยออก ระวัง กินนะแม่ลูกเลยมึงดูไอ้หนูกินนะ
เป็นแต่แซ่บเลยเนาะเสียน้ำกู
พูดเมียก็ขึ้นมาเลย คือบอกเขามาจับ
เผ็ดเด้อ
ผมบ่ได้กินเฮิงเลยแซ่บเลย
อืม กินฮอดชั่วโมง
คืนฮอดชั่วโมง
สดทำไมเฮ้ย
มันยังฮอด
อะไรอย่าง <coughs> ตักลูกสด
สดคำใหญ่ๆก่อน ก็บ่กินแหน่ของโตเนาะ
โหนดถ้วยสดเลยนะโอ้ย
มันฮ้อนทายเอาเน้นเน้นเน้นนี่
บนนี้เลยค่าส่งเติงๆอยู่ไปเปลี่ยนส่งให้มันทำไมซะ
เอาเจ้าก็เปลี่ยนติ
เปลี่ยนมันสิได้ถ่ายยัง เปลี่ยน ยับมาหา
เดี๋ยวแล้วแม่น่ะมันนั่ง
<coughs> ยุบเอาน้ำนะ
แล้ว
กินนะ
ไปสิเอาบ่ได้กินเด้อบ่ได้ไปซื้อให้ได้ ยังว่าอายหมู่เลย ไป
ไปใช้ลูก
มากินกระเพาะมาหลานนะกินกระเพาะเออครับครับเอาทีมส่งเขานี่เบิ้ง มากินนี่เฮา โอ้ครับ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  ของหลานเสียของเพาะนี่ แซ่บอีหลี ของเฒ่าก่อนนี่แซ่บอีหลี
ไปไสหนู
ไปใช้อีกเลย
ฮ้อนฮ้อน
เอาแล้ว
มึงดู
ฮ้อนๆของหลานนี่แซ่บอีหลี อย่าไปปงน้ำอ้ายอีกแล้ว
โน่ยามมาพี
นี่มาปงพี่ มาปงพี่ ไอ้โน่มาปงพี่
โอ้ย อ้ายอยู่เป็นพะไน
อย่าออกไปแดดติเฮ้ย พี่ลูกมานั่งกินพี่ กินโลด กินโลด
อย่าเลย ถ้ากินนะ อยากกินผัวบ่ซื้อให้ <laughs> พี่น้องมือคนดูเบิ่งนี่ <laughs> สังเกตมือผัวกับมือเมีย
มาพี่ กินแล้วแม่งโตน่
ะ กินแล้วมาลูก กินแล้ว โดย กินลูก กิน
บ่ นะ
อย่าฮ้อนนะ อย่าเป่านะ มันลวกคอแล้ว จำบะ จำบะ อย่ามาลงบ่อนเก่าเลยกว่าหมอนี่ ต้องใส่ผัก ข่อยน่ะมักกินผักหลายๆ
เออ มื้อนี้หมอก็กิน
เริ่มกินข้าวแต่มื้อคืนนี่เด้
โอ้ย กินข้าว กิน
ประมาณสองคำ
สองคำประมาณ 10 โมง
เอาเลยจำนะ เอาเลย
ใครก็บ่กินบ่
หย่ำเด้อลูกเด้อ หย่ำเด้อ ไปเล่นถ่านพี่น้อง ถ่านแตก สอบถ่านแตกเลยไปเก็บถ่านกับไอ้หนู
สภาพก็เลยเป็นนั่นน่
ะ มาถูใส่หน้าเจ้าของ เดี๋ยวให้กินประมาณแล้วจั่งอาบน้ำให้ทีเดียว อย่าออกไปลูก อย่าออกไป
เข้ามา เข้ามา
ห้องเพิ่นเบิด เพิ่นสิอยากได้เด้นี่
ก่อนเข้ามา
เข้ามาลูก มันแดดนะ ขาเจ้าของอันนี้ก็ อาย
เออ กินแล้ว
สิน อายก็อยู่ จะได้ไว้อายกัน ไอ้หนู
พี่มาเอาตัวพี่ข้างหลัง
ไว้บักบูสิกินนะ เอามันสิเลียปากเพิ่น นั่งบ่ได้เลย ซักนี่ก็พอ พ่อก็ซักให้แน่ ยำลูกยำ นี่แต่จะกลืน มันก็เกย หักกะสาหัววัน งุบขี้ดินใส่หัวกัน วันบักไก่กับก่อน ทาสามรอบประคำนะ
ฮะ
น้องจะสิจักรอบเบิดไอ้หนู งบ10 บาทวันนี้บูบูบู เพราะอะไรไปเนี่ย
โบเบิ่งเบิ่ง
มันกำลังซื้ออยู่แล้วของแกมัน
มันก็บ่เห็นหยังดอก
อย่ามันสวบพันเลย อย่ามันเพอมันเจ็บมันเห็ดมันพอ เก่งแท้หูยตักแนง
โอ้ยทิ่มแล้วกัน
มาใช่ป่ะนี่
โอ้แซ่บมาเลย ไปใส่บัดนี้
จุดถ้วย
ไปใส่นะ
ไปให้ลูกมาไปเด้อ แหยบน้ำแหยบน้ำ
เจ็บอี
แซ่บบัดนี้น้อยเนาะ
ละ กินเลยก็ละ